ครับสวัสดีครับอยู่กับคนกสินหากินถิ่นสุโขทัยนะครับครับมื้อนี้สิพามาหาเลาะใส่เบ็ดนะครับนี่ ไม้มื้อนี้เป็นไม้ฟ้าผักตบนะครับนี่ แล้วก็สิเบ็ดเท่ากับเบ็ดขวดคือเก่านะครับใส่น้ำผักตบเพื่อมันได้ปลาไหลเนี่ยนะครับ นี่ครับ แยกอะแยกบักหอยนะครับหอยเชอรี่ นะครับ จะเกี่ยวแล้วก็ใส่เลยนะครับ นี่ครับใส่ข้างหลัง เจาะใส่นะครับเพื่อไม่ป่าเพื่อไม่ปลาไหลน้ำนะครับเป็นปลาผักตบน้ำพองนะครับ ครับเดี๋ยวหาเลาะใส่จักอีกจักข้าวครับ
น่าจะอร่อยน่าดู
เสียงป่าไหมต้องกลางเนาะ มามามา ผมมันไปไหนเนี่ย ครับก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่อีกจุดหนึ่งนะครับ ใส่มัน ก็จังใดก็รอลุ้นนำกันอีกทีนะครับมื้อเช้านะครับครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นนำกันอีกทีมื้อเช้านะครับ ครับสวัสดีตอนเช้านะครับพาพี่ๆนาๆมายามเบ็ดขวดแง่บักหอยเชอรี่ที่ใส่ไว้เมื่อวานเนี่ยนะครับไปครับไปลุ้นนำกันว่าสิมีโตบ่นะครับนี่น้ำคลองครับ ครับหลังแรกมาถือนะครับ ไปหาลุ้นนำกันต่อครับ ถือกันนะครับหลังนี้ แต่ตายนะครับ นี่ครับ ปลากาหรือปลาหยังนะครับนี่ ตอนแรกนึกว่าปลานิลนะครับ มันบ่แม่นปลานิลนะครับ นี่ ตายนะครับนี่ ท้องไข่เบิดนะครับ ไปลุ้นนำกันต่อครับ เอา ขวดหายนะครับนี่ หุย ได้ลุ้น ได้ลุ้น ได้ลุ้นครับนี่ โอ้ นึกว่ามันหาย ครับ สรุปมื้อนี้ก็ได้แต่ปลากานะครับ อยู่บ้านเอิ้นปลากานะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าทางนี้เขาเจ้าเอิ้นหยังนะครับ ตัวใหญ่แฮงนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ น้าๆ นะครับ ที่เข้ามาดูมาชม กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับมื้อหน้าสิมีคลิปหยังใหม่ๆ มาลงให้เบิ่งก็รอติดตามเบิ่งนำกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ